วันนี้ครับ พาท่านผู้ชมมาดูข้าวต้มบำรุงกำลังนะครับ หลังจากที่เราทำงานเหนื่อยล้ามานะครับ เราก็มารีแลกซ์นะครับ อันนี้เป็นพริกนะครับ พริกเผาครับท่านผู้ชม และก็อันนี้คือตีนนะครับ วันนี้เราจะแดกตีนนะครับ เห็นไหมตีนที่มันเป็นอาหารที่คนสามัญชนทั่วไปอาจจะไม่ได้รับประทานครับท่านผู้ชม นี่เป็นข้าวต้มบำรุงกำลัง ไข่เป็ดสองลูกครับท่านผู้ชม แล้วก็อันนี้คือน้ำขนมจีนนะครับ เอาน้ำขนมจีนแกงไก่มาใส่นะครับ หลังจากที่ผมชิมดูแล้ว รู้สึกว่ารสชาติของมันช่างแสนจะหาคำบรรยายมาบอกเล่าไม่ได้ว่ามันอร่อยขนาดไหนครับท่านผู้ชมขนาดฮ่องเต้คงไม่ได้กินอาหารแบบนี้มาก่อน เรามีผักที่ขึ้นชื่อ ผักหอม เราสับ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 ลงไปครับ เห็นไหมไข่เป็ดชิ้นเบ้อเร่อครับท่านผู้ชมนี่ โอ้โห ยิ่งกว่าโจ๊กในตำนานนะครับ อันนี้คืออาหารที่บำรุงกำลังกินแล้วนอนหลับพักผ่อนนะครับ สบายนะครับ ดูไข่เป็ดกินแล้วจะได้เป็ดนะครับ เก่งนะครับ อืมหืมขนาดยังไม่ได้กลืน แค่สัมผัสในตุ่มของลิ้นก็รู้ว่าโคตรแสนจะอร่อยครับท่านผู้ชม น้ำซุปที่โคตรนัวเข้มข้นกับความร้อนกินแล้วทำให้เราตื่นมามีพลังทำงานต่อไปครับท่านผู้ชมลาไปก่อนครับข้าวต้มบำรุงกำลัง